สวัสดีเด้อที่เจ้า มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดอาร์ไบบักองุ่น หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาประมาณแรมปี <laughs> เลยเมื่อยว่าซั่น <laughs> เออ โรงงานนั่นบ่ต้องหัวซามัน เฮาไปหาเงินดีกว่าว่าซั่น เดี๋ยวเฮาสิไปเด็ดใบบักแอปเปิลไปนำบ่ บ่ เมื่อย
สวัสดีอีกจักรอบหนึ่งที่เจ้าเอ๋ย มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดอาร์ไบบักองุ่น ตามนั่นล่ะไทเจ้า เบิดคันรถมีแต่เสียงข่อยผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียว หมู่ก็สิทรงสิรำคาญอยู่ดอก แต่เขาอดทนเก่งไทเจ้าเอ๋ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อการทำงานอาร์ไบมื้อสุดท้ายของข่อย เฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว ประมาณเกือบสิเดือนหนึ่งแล้วไทเจ้าเอ๋ย แต่บ่มีเวลาคิดพ้อสิได้ถ่ายคลิป กำลังคิดสวดนี่ล่ะในมื้อสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง มาฮอดสวนก็สิมีการชงกาฟอกกาแฟกิน กาสองอันสามอัน เตาแก๊สสองอันสามอัน ใช้บ่ได้จักอันไทเจ้าเอ๋ย เอามาตั้งโชว์เตาแก๊สก็เลย ก็สิมีกาแฟให้ มีมาม่าให้ แล้วแต่ไผสิเลือกกินหยังในยามตอนมาฮอดสวนใหม่ๆเนาะไทเจ้า การเป็นการอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะไทเจ้า มีการปูเสื่อปูสาดนั่งกันแบบนี้เลย อันนี้มาฮอดยามเช้าๆ ยังทันได้ถึงเวลาลงงานก็สิพากันนั่งโกดโปดเกดเปดกินกาแฟถ่ากันจั่งซี้ล่ะ หลังจากการลงงานไปแล้วเนี่ย ทุก 2 ชั่วโมงก็สิมีการพักเบรก พักเบรกตอน 9 โมงประมาณนี้ก็สิมีพวกคิมบับให้ มีขนมปังให้ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น มาม่า มาม่าแบบนี้ล่ะให้ไทเจ้า เฮาก็นั่งกิน กินแล้วแล้วก็ลงงานกันต่อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการตัดบักองุ่น อันนี้ก็บ่แม่นมืออาชีพเด้ไทเจ้า เทื่อนี้เป็นการเฮ็ดอาร์ไบตัดองุ่นครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่เกาหลีนี่ล่ะไทเจ้า ก็งมๆ ซาวๆ ถูๆ ไถๆ ไปนำหมู่นี่ล่ะไทเจ้า ตะกี้ก็ชื่อลุงแจ๊คนี่ล่ะ พอมาเฮ็ดอาร์ไบตัดองุ่นนี่ก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนชื่อแล้วไทเจ้าเอ๋ย เปลี่ยนเป็นน้องพา ภาระหมู่นี่ล่ะไทเจ้าเอ๋ย ให้หมู่ส่วนเอาอยู่เบิดมื้อ
มื้ออื่นสิเอาหยังมากินนะ ไม่เป็นไร
เสียงหัวเราะ ใส่เพลงให้แหน่เด้อ อยากอายเสียงหัวเราะ ใส่เพลงให้แหน่เด้อจ้า อยากอายเสียงหัวเราะ
คนเดียวจะ
ไม่ กลัวจังเลย กลัวกล้อง กลัวกล้องจังเลย
เบิ่งเด้อคนกินหยัง เบิ่ง ไอ้ฟ้าบอกว่าฟ้าเป็นคนกินยากมากเลยนะพี่ แต่กินอะไรฟ้าก็อร่อย อันนี้เป็นคนกินง่าย อยากกินแมงแคงว่ะ แค่ไปหากูก็ยากแล้ว
ไผอยากกินแมงแคง
เดี๋ยวอยากกินแมงแคง
กินง่ายค่ะ
อยากกินอึ่งว่าซั่น ก็กูสิไปหาอึ่งได้
ของยากนี่นะ
อยากกินแมงแคงอะไรอย่างเงี้ย จิโปม
อยากกินจิโปมว่าซั่น
บ้านเฮาตัวละ 5 บาท 14 ตัว 100
แม่น แม่นอ้าย แม่น แพง
14 ตัว 100 เดี๋ยวนี้มันแพง อีนี่ล่ะ
4 ตัว 100 14 ว่ามัน 4 ตัว
สิกลับเกาหลี สิกลับจากเกาหลีไปหาแมงแคงขาย
สู้สิบ่ทันล่ะ
อยู่บ้านบ่ของเขาไปตำน้ำพริก
เนาะ
หลังจากกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วก็ลุยงานกันต่อ ลุยงานกันต่อ จนตอนนี้โดดมาเลยไทเจ้าเอ๋ย ข้ามไทม์แมชชีนมาเลย ข้ามเวลามา เลิกงานแล้วไทเจ้า ข้อยลืมถ่าย เพราะว่าเฒ่าแก่ย่างนำดาก ส่องเบิ่งอยู่ ตัดหน่วยใดก็ส่องเบิ่งอยู่ เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อไทเจ้า อันนี้เฮาก็กำลังเลิกงานแล้วกลับบ้านเด้อไทเจ้า 5 โมงไทเจ้าเอ๋ย นี่ล่ะ เคยสัญญาไว้ว่าไปเฮ็ดอาร์ไบต์สิลงคลิปให้ แล้วก็บ่มีเวลาได้ลงคลิปให้ ตอนนี้ก็มาลงให้แล้ว ขาดๆ เขินๆ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อไทเจ้าเด้อ ฝากกดหัวใจให้ข้อยแหน่ กดหัวใจให้แหน่เด้อเจ้า